สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยเสียงดังฟังชัดจัด ไอ้เหี้ย
วัดเหลี่ยมฮะผมสตีฟรับแปดมาครับ
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังฟังชัดอ่ะ
เป็นผีกับพิกแมนครับพิกแมนไม่ได้มาเล่นด้วยกันนานเลยฮะวันนี้ยินดีต้อนรับ
อะไรอ่ะ
ยูถ้าเป็นผีให้กดทีเมทพูดนะ
น้องพิกแมนเฮ้ยโอ้โหขอเลยขอเลยมียูมียูมียูเป็นผีใช่ไหม
เป็นคนดี
มียูเป็นผีใช่ไหมเฮ้ย
โหลครับโหลครับ
หนูเป็นคนดี
ใครมันแย่งกูวะ
หรอครับ
เดี๋ยว มียูฟังกล้องถ่ายรูปพี่ทำไมอะ
อ้าว
หนูว่ามิวน่าจะกดผิด
มัน หนู
มียู
คิดว่ามัน
อ้าวมันมันพังเหรอ
มียูมียูแดงหรือว่ามียูไม่แดงมียูบอกพี่มา
มันพัง
มียู
หนูไม่แดง
โอ้โห report ด้วยโอ้โหเอาเรื่อง แล้วคืนนี้กูจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยไอ้เหี้ยชิบ
ทำเนียนวะเนี่ย
มือใหม่มือใหม่
หาย โอ้โหมียูไม่ถามจริงมียูแดงหรือเปล่า
หนูไม่
โอ้โหรู้เรื่อง
หนูแค่กดหนูเห็นอะไรที่มันเป็นเหลืองๆหนูกด E หมดเลย
มียู
พูดจากใจตรงนี้นะไอ้เหี้ยเสียงมือยูโคตรดังอ่ะ
เฮ้ยแต่ไมค์เขาไม่แตกนะเสียงดังแต่ไม่แตกนะอ่ะแตกเหรอ
แตก
อ้าว
พี่ฟังไม่แตกนะ
พี่พี่เคยได้ยินคำเคยได้ยินคำนี้ปะแตกปลายอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
<laughs> จริงจริง
นั่นแหละสิ่งที่มียูเป็นตอนเนี้ย
แตกพายเหรอ
ผมแตกไป
เออ ไอ้เหี้ยหูจะ
Hit the monsters away.
แตกจัด
อุ้ยมีคนกินเลือด
อ่ะอ่ะมันเบาลงไหม
เฮ้ยใครกินเลือดใครกินเลือด
พิกแมนพิกแมนพิกแมนทำทรงเนียนไปเลยเดี๋ยวพี่เล่นเอง
ไป
นี้แต่ไม่น่าจะใช่มียูเพราะว่า
พี่ชายผมมีเข็มชุบนะ
โหสวยดิสวยดิ
มียูเดินงงๆแล้ว
ไปหนูหนูหนูยังเดินวนอยู่เลย
มีมียูอาจจะเป็นก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้นะอันนี้ ไม่รู้
ผมว่าใหม่มั่ง
เอออาจจะไม่แต่คิดว่า
ใช่ไม่เป็นหรอกเพราะ
ใช่
เล่นไม่เป็น
ว่าคน
<laughs> ยังเล่นไม่เป็นเลย
เพราะคน คนที่เป็นน่ะคือเจโด
เฮ้ยผมจะกินเลือดตรงนี้วะมะเขือ
นั่นแหละ
อ้
เดินผ่าน
ความจริง
าว
ใช่ไหมเนี่ย
รู้ละ
โอ้แม่งยากว่ะ
ใช่
รู้ละเจโดอะ
ข้างบน
นี่แหละความจริงก็คือความจริง
ข้างบนกินยากครับ เอ้ายิงกูไหมอ่ะ
นั่นแหละใครยิงพี่ความจริงคือความจริง
กู กูผิดอะไรเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยยิงกูเนี่ย
กูผิดอะไร
เดี๋ยวใครใครวะ
กูกูไม่เคยยิงมึงเลยนะเว้ย
นี่กูผิดอะไรเนี่ย
กูผิดอะไรเนี่ย มึงยิงกูทำไม
ต้องเงียบ
ใครใครยิงกูเนี่ย
ไม่ใช่ผมนะ
เอ้า
นี่กูผิดอะไรเนี่ย
ไอ้นี่กูผิดอะไรเนี่ยมึงยิงกูทำไม
เอา
แล้วทำไมเขามีขวานด้วย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มันก็คือ skin มีดแหละ
เฮ้ย skin ผีเหรอ
skin ผี
กินผมจะกินชั้นบนจะกินชั้นบนผมจะกินชั้นบน
พี่ชายเอาไงอ่ะ
กูโดนกูกูโดนแล้วอ่ะพี่แมนต้องเป็นคนเล่นว่ะเขาจับได้อ่ะ
เจพี่
เดี๋ยวพี่แปลงร่างไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องพูฟคืนนี้แมนเล่นให้หน่อยเฮ้ยกูเล่นได้นะเอาจริงๆกูเล่นได้กินไปก่อนพี่แมนถ้าไม่ไหวเดี๋ยวช่วย
This one's tracked.
หา หา หาปัก หาปักหาปักหาปัก หาปัก โอเคผมเป็นคนปักเองผมเป็นคนปักเองแล้วผมดึงออก แล้วผมดึงไอ้เชี่ยดึงไม่ได้ พี่แมนเป็นไงได้หรือเปล่า
เหมือนจะไม่ไหวพี่ชาย
ไม่ไหวโอเค
ไม่ได้สักคนเลย
ได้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  โอ้โหแล้วกูเหยียบกับดักตัวเอง โอ้โห ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะพี่แมนต้องหน้าหลัง พี่แท็กคนไว้ สวยสวยสวยกินคนนึง
เอาออกสักคนพี่ชาย
ไอ้เชี่ยเอาอันนั้นก็ได้ อ๋อ เฮ้ยสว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 ย
ผมได้ผมได้
ตีก่อนตีก่อนเออสวย
ได้เลือดด้วย
โอเคงาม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 อยู่
รีบออกเลยพี่ชาย
โอเคโอเคชื่อกูโดนรู้แน่เลย
เฮ้ยเชนโดมองอยู่พี่
ไอ้เจดโดมันลายเจดโดมันลาย
ดีนะเห็นก่อน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันทำทรงยืนมองวะ
พิกแมนกับเทพจ่าปะ
เฮ้ยเมื่อคืนใครอ่ะที่ว่าฉายไฟฉายอ่ะที่กูปักไอ้
ไม่
อันเนี้ย
ใช่หรือเปล่าเราหรือเปล่า
ใช่ใช่กูกูเป็นคนปักแล้วมีคนข้างหลังส่องไฟฉายกับกูเมื่อคืนตรงสามแยก
เอ๊ะ
ไม่แล้วแล้วพี่แล้วพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
กดสแกนให้หน่อยกดสแกนให้หน่อยกดสแกนให้หน่อยพิกแมน
อยู่ฟาไปที่อยู่ไง
ยิงยิงพิกแมนก่อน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 ส่งเวลาให้หน่อย
พี่พี่เป็นผีแล้วล่ะที่แน่เดี๋ยวผมเจอกันเราเจอกัน
พี่ก็เฮี้ยแล้วเมื่อคืนกูเป็นคนปักไอ้มะเขือ
เจอกันเราเจอกันคืนเนี้ย
มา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 
เราเจอกันคืนเนี้ย
จ่าเป็นจ่าเป็นยิงเลยยิงเลย
โอ้ยเหี้ย
ไปไปพิกแมนอยู่นู่นพิกแมนอยู่นู่นทำพิกแมนปาฟิวอยู่เร็วด่วนด่วนนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เจโด้ทำทรงตึงอีกแล้วอ่ะ
มา ไอ้เหี้ยเป็นควายละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มานี่มานี่พิกแมนอยู่นี่
กูเชื่อ
เจโด้ทำทรงตึงว่ะ
คืออะไรนี่มันคือเรื่องอะไร
โอ้ยโอ้ ยมันทำทรงตึงอีกแล้วอ่ะ
ข้างบนข้างบนพิกแมนอยู่นี่พิกแมนอยู่นี่
โอ้โหยากยากยากอันนี้ยาก
แดกเลือดแม่งแดกเลือด
อันนี้ยากจังหวะนี้ยาก
ตามใครไม่ได้เลย
จังหวะนี้ยาก เออโอ้โหล้ม
เอาหมดเร็วไอ้เหี้ยเอาหมดเร็ว
ล้ม พังฟิวพังฟิวอ๋อ เมืดพอดี
วีเดียวเองพี่ชาย
เย้ ไอ้เจโด้มันทำทรงตึงว่ะเฮียเราออกมาช้ามันก็รู้แล้วอะว่าเราเป็นอะสองคนอะ
ใช่พี่เพราะเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันรออยู่ไง
แม่งยืนดูประตูไอ้เฮีย
นี่คือเราต้องทำอะไรต่อ
อันนี้คือเราต้องหาหลุมออกหรือไม่ก็เรามืดแล้วก็ใส่ฟิว
น่าต้องรอมืดอ่ะได้เปล่าแอบเป็นผีแอบลักลอบแมวน่ะเจโด
สแกนแล้วสแกนเทพจ่าเป็น
นะแล้วมึงก็เป็นไหม
เป็น
ฮะ
เอ
เอา
ได้เวลากูละออกล่าละ
อะอย่างนี้เลยเหรอ
กันไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งแดกกู
<laughs> ดีเว้ย
กูเป็นคนเดียวกูเป็นคนเดียวที่รอดไปวิวเราจะรอดกันสองคนเว้ยเกมนี้มัน
เฮ้ย น้องชาย
จะช่วยได้ไหม
มีแค่เรา
น้องชายน้อง
เนี่ย
ว่าเจโดพี่ปักคอไปแล้ว
ชายทำดีแล้วเป็นไงเจโด้ทำดีแล้วเป็นไง
ไม่รู้มันเป็นหรือเปล่า
เออทำดีแล้วเป็นไง
ปักคอไปแล้ว
ทำดีแล้วเป็นไงเจโด้
เยี่ยๆอย่างเงี้ยเหรอสเลย
ทำ
เออ ไอ้เหี้ยทำดีแล้วเป็นยังไงวะเจโด
ทำดีแล้วเป็นไง
เกมนี้มันสนุก
เราเลยว่ะไอ้
วะเจโด้
จริงๆ
เจ้าได้สัตว์
ฮะ
เก็บกล่องไว้ก่อน
ที่นี่อ่ะมันคือสควิดเกมเจโด
ไม่ไม่สนุก กลัว
เออ
เราก็ออกจากเกม
นั่งคุยกับกูอยู่ที่นรกเนี่ยผลตอบแทนมันคุ้มไหมเจ
จะมีอะไรอ่ะ
อ้าวผีไม่ได้มีแค่สองตัวเหรอ
โด
มันมีแค่สองตัวพี่ออกหมดแล้วอ่ะ
กูหามานานแล้วคนที่เหี้ยอย่างเงี้ยไอสัตว์เอ้ย
ถ้ามียูเป็นผีอีกตัวหนึ่งก็มาแดกพี่ซะ
เจโดตาหน้ายิงยับเลยปะ
เออแม่งกูเฟ้นหามานานแล้วไอสัตว์คนที่โคตรเหี้ย
แต่พี่อะคนดี
ใช่หรือเปล่า
คนดีแต่การที่เราจะเป็นคนดีเราต้องฆ่าคนไง
มันรู้แหละว่ากูไม่ได้เป็นนะแต่มันอยากปากไอสัตว์
คนดีเขาไม่ฆ่าคนนะ
มันอ้างไอ้เหี้ย
เพื่อความปลอดภัยมี
ไม่มันไม่ชัวร์ว่ามึงอาจจะเป็นเว้ยกู
มันรู้มันรู้
หรอ
มันรู้พี่ชายมันรู้เชื่อผมดิมันรู้แต่มันกวนตีนมัน
ว่ามันคิดว่ามึงน่าจะเป็น ใช่เหรอ
เออ
กวนตีน
เหมือนในภาพอีกเหรอทำ quest พี่ทำ quest
ทำ quest ทำ
ไอสัตว์
quest โอ้ยเจะดอมไม่ได้ออกเว้ยโคตรมันเลยไอ้สัตว์เอ้
เอ้ยเออ
ย
ไอ้แบกแทบตายดู
แบกแทบตายไม่ได้ออกเว้ยโคตรมันเลย
ความอับอายของนักดาบ
แล้วแบกแทบตายอ่ะ
แล้วแม่งแทงกูยับเลยเมื่อกี้
เออ
แม่งแทงกูหลายแผลด้วยดิ ศัตรูคือมิตรเว้ยมิตรคือศัตรูสงสัยมันถือถือกฎข้อนี้ไว้นะ
เออออกได้อย่างสวยงามว่ะเออ
เกมนี้มันสนุกจริงๆ
งามอยู่งามอยู่ งามอยู่งามอยู่
ไอ้สัตว์แล้วแทงด้วยนะโคตรมันเลย
โคตรมันเลย
เกมนี้สนุกจริงๆ
งามอยู่งามอยู่ เฮ้ยตอนนี้เล่นดีนะเออใช้ได้ใช้ได้
เออ
ถือว่าโอเคนะ
เอาเรื่องนะ
จริง
เพราะว่าผีไอ้เพราะอะไรเพราะว่าแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบไง
ไอ้สัตว์ไม่มี
เพราะว่าเพราะว่ากูไม่มั่นใจไงมั่นใจตัวเองก็พอไง
ไม่มีไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรไงเพราะว่าอะไรเพราะว่ายอมเป็นกระเบื้องที่แตกดีกว่าเป็นเพชรอะไรวะ ยอมเป็นเพชรที่ร้าวดีกว่าเป็นกระเบื้องสมบูรณ์เว้ย
เอ้ย
เออ
พูดเหลืองเขาไอ้เหี้ย
มาวัดกันต่อเนื่องเลยครับ
เชื่อเอ้ยเป็นคนดีเหรอตอนนี้
ตานี้กูจะไม่แบกเพราะว่า
โอ้ผม
เพราะว่าคนแบกมันจะพบกับจุดจบที่แตกร้าว ฮัลโหล
เฮ้ยเมื่อกี้มีมีอยู่ว่าโอ้ผมเนี่ยมีอยู่เป็นนะ
ใช่มียูเป็นอ่ะฮะแน่แน่แน่มียู
ดูจาก
ผมไม่ได้เป็น
มียูอะไรธรรมดาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ธรรมดาเลยวะพิเศษใส่ไข่มียูมียู
The camera is mine.
มากด E ตรงนี้กด E ตรงนี้น้องสาวพี่
report เหรอ
กด E กด E เลย
แอกเลย
มันกดไม่ได
กดกด้ได้เนี่ยมันขึ้นว่าอะไรดิ้งบัตรนะ
มันขึ้นว่า O
ดิ้งบัตรดิ้งบัตร
สามสิบแปดวิเฮ้ย
N
อ๋อ
เมื่อกี้คนที่ผ่านกูไปเฮ้ยมีคนไอ้พี่อัน
คืออะไรอ่ะ
เพิ่งวิ่งมาเพิ่งวิ่ง
พี่อาร์เหรอ
เฮ้ยผมเชื่อผม
มา
คืออะไร
เชื่อ
เอ้ย
ผมเชื่อผมเชื่อ
มามามา
ไอ้เนี่ย
ผมเชื่อ
หลักฐาน
เพิ่ง
ผมเชื่อ
ครบเชื่อเชื่อเชื่อ
วิ่งมา อะไรอ่ะ
ผมเชื่อผมเชื่อ
หลักฐานครบเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ผมเชื่อผมเชื่อ
มีอะไรตรงนี้มันมีอะไรก่อน
ขอหลักฐานเพื่อน
นี่ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไร
หลักฐาน
ให้มาเกิดมาเปิดเลยสัตว์
อ้าว
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ผมเชื่อผมเชื่อ
วิ่งวิ่งผ่านพี่อันไปตรงนี้เว้ยแล้วมีคนกินเลือดไปไง
ผมเชื่อผมเชื่อนัวเลยนัวเลยจังหวะนี้นัวนัวเดียวผม
ไหนอ่ะ
ฉันจะหนี
นัวเดียว
มากูยิงพี่จ่าทิ้งแล้วกูไม่สนใจใครแล้ว
เฮ้ยอันอันแน่นอนอันอันแน่นอนอันอันแน่นอนอันอันพังฟิว
อ้าวถุงเลือดยังไม่หายเลยไม่ใช่เหรอ
อันอันพังฟิวแน่แน่
เออถุงเลือดยังไม่หายเลยอยู่ดีๆมาโทษหนูหนูวิ่งมาแล้วก็หยุด
อันอันพังฟิวแน่ อ้าวอย่างนี้มะเขือแน่นอนมะเขือมะเขือแน่นอน
มามายิงกูเลยผมเป็นผมเป็นมา
อย่า
มะเขือแน่นอนมะเขือ
มาผมเป็นมา
เป็นทุกคนแล้ว
แน่นอน
อะไรกันครับเนี่ย
เลือดหายด้วย
เอาเลือดเหรอเอามียูเป็นแน่นอนไอ้เจดดอเป็นแน่นอน
ไม่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังยังไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย
มียูเป็นมียูเป็นแน่นอน
ยังหนูเดินตามเลยไม่ได้ไปตรงนั้นเลย
โอ้โห ยับ ไอ้ยับ
มีคนฟังฟิว
อ้า
เอ้ยอันนี้สองอัน
ชัดเลย
เฮ้ยเทพจ่า
เลย
ชัดชัด
เป็นเทพจ่าเป็นเทพจ่าเป็นตอนนี้เทพจ่าเป็น
อัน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 กับมะเขืออันอันกับมะเขืออันอันกับมะเขือไอ้นี่ชิบหายละเอามาดิเอามาดิ มาดิ เอามาดิ ถ้าแดกกูแล้วไม่แดกอันอันแสดงว่าอันอันเป็น เอาดิยังไงเอายังไง ไอ้เหี้ย พี่สองตัวเหรองั้นไม่ใช่อันนั้นเหรอกูแตก อันนั้นไม่ได้เป็นผีไอ้มะเขือเป็นกูแตกโอ้โหเฝ้าศพด้วยโอ้โหจบ จบเจ้าไม่เล้าหรือเลยตอนนี้นอนสบายคลายปวดเมื่อย
มียูโหวตเราไม่ได้หรอก
โอ้ ไอ้เหี้ยเจ็ดโดไอ้สัส มะเขือไม่ใช่ โอ้พิกแมนกับเจดโดเหรอ
มีลูกซอง
โอ้โหไอ้เหี้ยเจดโด
ไปแดกเลือดพังฟิวเลยก็ได้ไม่ต้องนี่เก็บมะเขือไว้เดี๋ยวกูจะเอาเข็มปักมัน
โอ้โหแดกเลือดพังฟิล โอ้โหนี่แขนเขานี่เปิดมาพังฟิลเลย
พี่จ่าเป็นร้อยไอ้สัตว์พี่จ่าเป็นร้อยตอนเนี้ย
โอ้พี่พี่จ่าเป็นร้อยพี่จ่าตายไปได้เหี้ย
แล้วบอกเป็นร้อยแล้วไปแล้วไอ้เชี่ยเหลือเชื่อ
เอ้าไอ้สัตว์เลยแล้วใครแดกเลือด
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยละ
ชิบหายละกูเชื่อใครได้บ้างเนี่ย
ไม่ ไม่แล้วผี
ไอ้เหี้ยกูคนมั่นใจเลย
แล้วผี
ไอ้เหี้ย
ว่าเขาเป็นทำไมเขาถึงตายวะ
ชิบหายแล้วกูมั่นใจใครได้บ้างวะเนี่ย
โอ้โหแล้วพี่
เฮ้ยแต่กูคนดี
ไม่พี่ละ
แล้วพิกแมนมัน
ดีร้อยเพื่อน
แล้วผี
ทำทรงเนียนว่ะ
ผีไม่ฆ่าหนู
เฮ้ยพี่อันวะเนี่ย
ดีร้อย
พี่อันมาช้าเปล่า
โอ้โหลูดดู
มามามาสแกนด้วยพี่อันมาสแกนด้วย
ดูเจโด
นะแต่
ดูเจโอ้โหนี่ดูเจโด
มามาสแกนด้วย ไอ้เจโดเจโด
ดูเจโด
ไอ้เจโดพังเครื่องสแกนเจโดพังเครื่องสแกน
แม่งทำทุกอย่าง
เพราะว่าเข้ามาแล้วฟิวพัง
โอ้โหดู โอ้โหเจโด
ยิงเจโดยิงเจโดไอ้พี่ไอ้ไอ้เหี้ยเจโดยิงเจโด
โอ้โหเจโด โอ้โหเจโดยังไง
กูเชื่อใครได้
จังหวะนี้
ไอ้การยิงเจโดมันพังเครื่องสแกนเชื่อกูมันพังเครื่องสแกนไอ้เจโดกับไอ้พิงแมนไอ้สัส
บ้างเนี่ย หนูกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยตาย โอ้ยตอนนี้เป็นคนมันเลย
ยังไงอ่ะ
กดอีกครั้งอีก
เออโอ้ยัดเรียบร้อย
มึงสองคนมันร้ายนักนะ
โอ้โห
โอ้ยใจเย็นวะ
ยัดเลยอย่างงี้โอ้โหกินโอ้
ใจเย็นๆ รีบ
เออใจเย็นไม่ต้องรีบดิ
โหหวาน
เก็บมันไว้เก็บมัน
รีบไปไหนอะ
เจี๊ยบ
ไว้มันโดนกูแน่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โดนกูแน่
ไอ้เหี้ยเจโดแม่งแค้นมาจากตาที่แล้วไอ้สัส
ไปหาแดก เก็บมะเขือ
เอาแล้วครับจังหวะนี้แปลงร่างเป็นป้าป้าได้
ลาก่อนพี่ยู
แล้วก็แดกบิวเข้าไปหนึ่งดอก
กินพี่อันได้ละกินพี่อันน่าจะได้อยู่
อ่ะไปกินพี่อันต่อ
กินทัน
โอ้โหมีการ target กันด้วยจังหวะนี้ยังไงต่อหาเลือดมันต้องล้างด้วยเลือด
ตบที ไม่เป็นไรเอาไปโหวตก็ได้แต่ไอ้มะเขือนี่ต้องโดนเข็มกู
พี่อันชุบพี่อันชุบ
อ้าวมีคนชุบว่ะหรือว่าเกมจะพลิกหรือเปล่าจังหวะนี้
กินอีกได้ กินคนอื่นนะเก็บมันไว้
ยังไง
โอ้โหตายสองรอบตาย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 
มีอยู่ตายสองรอบ
ตายสอง
ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ตายแล้วตายอีก
ตบตบตบเอาเลือดตบเอาเลือดตบเอาให้ฟิวมันตบอ่ะ
เพียงแค่เธอได้มองก็ได้แล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของและไม่ให้ขายจริงมีอยู่ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับในฐานะที่คุณโดนแดกสองรอบคุณมีความรู้สึกยังไงครับ
ตามมาตามมาตามมาโยโยตัว
ความรู้สึกว่าไม่มีหนทางสู้กระสุนก็หมด ชีวิตข่อย
โอ้ดู เดี๋ยวดูลีลาเจโดไอเจโดมันจะเอา
หากิน มันอยู่ไหนวะ
วิ่งด่วนวิ่งด่วน
เข็มปักมะเขือเพราะมันแค้นมาจากตาที่แล้วเพราะว่าตาที่แล้วมันก็คือตาที่แล้วแต่ว่าตาที่แล้วคือตานี้
ช่างทำร้ายน้องสาวเราได้ลงนะ
แล้วตายสองรอบโคตรมันเลยวะ
ทำร้ายน้องได้ยังไง
หาเข็มเจอไหม อะเข็มตายเจอไหม
เนี่ยเก็บไปเจอ
จริง
น้องน่าสงสารทำได้ไงเพื่อน
แล้วเอามาพี่
เจอละ
อืม
โอเคเก็บขอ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 มามา
ไอ้เจ็ดโ
อ้าวพี่อันยังไม่ตายนี่ เดินออกไปนะเดินออกให้เหลือเหลือระยะได้ปะเดี๋ยวเก็บเอง
ไอ้เชี่ยแล้วมา
ได้ปะ
I'm not a strange. จบละจบละเอาพี่อัน
หา หามะเขือ เฮ้ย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 ไอ้วิ่งตามวิ่งไล่อ้า
ไอ้ ไอ้เหี้ยโดนกูดิ
ไอ้
เลือดมันต้องล้างด้วยเลือดไอ้โน่
เฮ้ยมะเขือมึงรู้ไหมว่าไอ้เจนโดมันแค้นมึงมากไอ้สัส ไอ้เหี้ย
พี่อันแอบเหรอ
มันเอาเลยอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ไอ้สัสเอ้
พี่อันแอบอยู่ไหนอะ
ย
มันแค้นเหรอวะ
แอบ
มันแค้นจัดอะ
โดนเหลี่ยมเข้าไปไง พี่อันยืนได้กินเลยวะเนี่ย
โอ้
มอบมอบ
โอ้โหรอดยากจัด
เรียบร้อยเราจะไม่มีการอ่อนข้อใดๆทั้งสิ้น
โอ้โห เจดโด มึงก็ target เกิน
ถ้าเก็บแล้วพี่ใหญ่
มึง target มะเขือไงมึงแค้นมันใช่ล่ะ
ไม่แค้นมีความแค้นต่อกัน
เหรอไม่มีความแค้นไงแล้วที่มึงพูดว่าเลือดต้องล้างด้วยเลือดนี่คืออะไร
เกมที่แล้วก็เกมที่แล้ว ไอ้เลือดมันหกเนี่ยก็ต้องใช้เลือดล้าง
<laughs> ไอสัตว์พิกแมนเปิดเข็มเสร็จปุ๊บขอขอขอ
ผมเห็นแล้วผมเดินไปผมเห็นแล้วว่าไอ้เหี้ยเจนเดอร์มันยืนอยู่ข้างกล่องเข็มเลย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยกูโดนเลย
มา
สวัสดีครับ
ไอเชี่ยเป็นผีว่ะเพื่อน
นอนยาวไอ้เชี่ยเอ้ยทางนี้เป็นผีว่ะ
อ๋อ
มา
อุ้ย
ฟาร์มทำทรงตึง
พูดไงดีวันนี้เล่นเกมไม่
เนี่ย
เป็น
เป็นผีเลย
โดนโดน
ผีกันทุกคน
ทำทรงตึง
โดนผี
เลย
กูทำทรงตึง
โดนผีเลือกว่ะเพื่อน
กูทำทรงตึง
ทำไงดีวะ
เออ
This is my camera.
กูทำทรงตึง
โดนตัวใหญ่เลือกเหรอ
เออโดนโดนทรงโตเลือกมาดิ
ตึงเลย
เฮ้ยทรงโตคนไหนมาเลือก
ทรง ทรงโต
ผีวะ
โดนทรงโตเลือกอ่ะ
This trap should help stun those things.
ไม่แท็บ
ทรงโตมาเลือกเพื่อนผมเป็นผีได้ไงครับ
ไอ้นี้ใครโตสุด
เปิดปุ๊บไป
หนูขอเล็งก่อนหนูขอเล็ง
เฮ้ยเลือดยังอยู่เลือดยังอยู่คนดีคน
โดนทรงโตเลือกว่า
โอ้โห
ดีคนดี
มา กูช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนกูเป็นผี
อันน่ะอันน่ะ
เอา
ช่วยเพื่อนก่อน
พี่แมนไม่จริงด้วยดิ
เฮ้ย พิกแมนไม่เป็นพิกแมนไม่เป็นพิกแมนไม่เป็น
และเป็นจริง
อุ้ย
ทำทรงวิ่งเลย
บอกมาเลยเว้ยคนหนึ่งใครเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเข็มมารักษามึงเองเพื่อน
ทำทรงวิ่งหนีทำทรงวิ่งหนี ทำทรงวิ่งหนีฟึบ
โอ้ใจดีจัดเหี้ย
แล้ว
เดี๋ยวกูเอาเข็มมาแทง
support
เฮ้ยมะเขือไม่ใช่
รักษามึงเองเพื่อน
พี่ตาเงียบมาก
มะเขือไม่ใช่อ่า
ไม่แล้ว
อ้าว
วีอนันต์มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
อะ หนูยังไม่ทำอะไรเลย
วีอนันต์ผีหนึ่ง
เริ่มเลยเหรอ
ทำไมอ่ะหนูอยู่กับมะเขือกับเจโดนี่
เออ พี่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 อันพี่อันทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวคอยดูอะไรเรามามานี่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวคอยดู
เรามานี่ก่อน
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวคอยดูผีหนึ่งอ่ะเป็นยังไง
ไม่ใช่ละ ผีหนึ่งเป็นพี่ตาไง
เชื่อผมเลือกผมเพราะว่าผมอ่ะเคยทำงานมาก่อนหนึ่งสมัย
เลือดผีสองเลย
โมโน
ทำงานอะไร
เป็นผีมาก่อน
ทำงานเป็นผี
<laughs>
เออเคยทำงานเป็นผีมาก่อนอันแน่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 
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้มีใครเลยไม่ได้อยู่
เมื่อกี้ใครวางสไปซ์อ่ะ
มาสไปเหรอ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
เราไปอ่ะ
มากูกดเลขสี่กู้ละ
สปายผ่าน
ไม่ใช่
แอบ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 รอดูรอดักคนกินเลือด
โอ้โหและไม่มีใครรู้เลยพี่พี่เปิดมา
แอบ
เอาเหรออ๋อขอโทษขอโทษ
โอ้โห
โอ้โหกู
โอ้โหแอบดูคนกินเลือดโอ้ไม่มีใครรู้เลยพี่เมื่อกี้
กูไปขอโทษทีนะ โทษทีโทษทีไป
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่ลั่นไปหน่อยไม่ลั่นไปหน่อยโทษทีโทษที นั่นแหละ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  ผมว่าเหวียนอัน อันแน่ผมว่าเหวียนอันชัดเลยชัดแบบชัดชัดชัดมากชัดมากชัดมากชัดชัดชัดอยู่แต่ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ชัดอยู่แต่ก็ได้อยู่ชัดได้อยู่ไม่ชัดมากเท่าไหร่แต่ชัดได้อยู่เจดโดกับมะเขือนี่ไม่น่าใช่มะเขือเนี่ยไม่ใช่ร้อย ร้อยเลย ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกูปัก เออ โอ้ดีดีดีไม่ตุย ดีไม่ตุย โอเค เชี่ยผีมันวนมาวนมาแวะมาเวียนเนียนมานั่งมองตา ของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่อันแน่แน่แน่ จะไปไหนเฮ้ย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 ไม่ ไอ้เหี้ย กูเฝ้าศพกูนอนเฝ้าศพไปก่อนตลอดเลยเฮ้ยวันนี้เป็นสายนอนยาวสายตากล้อง โอ้โห นี่สายตากล้องขอดูหน่อยวะว่าใครเป็น
เจดโดมีเข็มโอเค
มียูเป็นมียูพิกแมนเหรอโอ้มียูพิกแมนเป็น
ไม่ทันอ่ะตายไกลเกินเจ๊จ่าตายน่าจะเป็นมะเขือครับพี่แมนแหละ
อืม
กูกูมาแล้วเพื่อน
ใครแม่งดักไอ้พี่อันดักตุ่มทำไมวะพี่ทำมาทำไม
ไม่คิดว่า
ถูกโดนไล่
จะ
กูมาพร้อมกันเลยเจโด
ตามมาก็เลยดู
แล้วเราจะมาดู
กูโดนผีสองตัวแล้วกูถ่ายรูปจะไปชุบชุบไม่ทันมันไกลเกิน
การสืบของเจดโดแล้วกันว่าวันนี้เจดโดจะทำได้ไหม
ขอสแกนหน่อย มามารวมสแกน
ไหนไหนเจดโดวันนี้ก็
แต่มันโดนมันจะลากผีมาให้แดกกูสัตว์แม่งกู
ไหนไหนเจดโดวันนี้ก็มาขนาดนี้ละมา
แดกกูเฮียอะไรกูจะเข้ามาแอบด้วย
แอบ
ทำเลย
กู
แอบ
เดี๋ยวกูเป็นตากล้องเองวันเนี้ย
ขอสแกนกูขอกูขอสแกนด้วยกูอยากสแกนเจนโดว่ะ
มึงมึงใช่ไหมที่โดนตบอ่ะ
ใช่ก็เดินตามตู่กันมา
แล้วมึงจะลากผีมาทำไม
แล้วก็หาคนช่วยดิ
กูขอสแกนมึงมารวมมารวมมารวมขอสแกน
แต่ถ้าแต่ถ้ากูเป็นมันเป็นอ่ะกูเหยียบให้ด้วยกูอ่ะบริสุทธิ์ใจสุดแล้วตรงนี้อ่ะ
ไอสัตว์ลาก
แต่แต่พี่อันแต่พี่อันกินเลือดนะผีตัวขาวพี่อันกินเลือด
แต่พี่อันไม่บริสุทธิ์นะ
พี่อันกินเลือดพี่อันกินเลือด
แล้ว พูดแค่นี้
ชัวชัวชัวกูขอสแกนมึงนะ
ผมพูดแค่นี้
ไอ้เหี้ยมะเขือ
พี่อันผีตัว
มันย่อได้ด้วย
แม่งตัวมั่วเลยไอ้สัตว์
ขาว
ไว้
อ่า ยังไง
เป็น
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยเจโด
ได้ได้ไหมเนี่ยเจโด
ใครเป็น
ไอ้เนี่ย
ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวดูพิกแมนว่าพิกแมนจะเนียนได้ไหม
ใครเป็นอ่ะ
ชัวร์
เฮ้ย
แต่ผมคิดว่าเจดโดน่าจะรู้แล้วว่าผีอีกตัวเป็น
เฮ้ย
ไอ้
พิกแมน
โอ้
ยังมึงฆ่ากูดิ
ผมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโหวตแม่งให้หมด
เออ
ตัวได้พี่อัน
อยู่ไปละเหลือผีหนึ่ง
นี่ไง
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้
เอาไหม
นี่ไงเอาเลย
เป็น
เทพ
โหวตแม่ให้หมดโหวตแม่
ปะ
เทพเจ้าเจดโด
ให้หมด โหวตแม่ให้หมด
เอา
ไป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 
เอาเอานัวนัวเอานัวเอาผีเอาคนออกหนึ่งแล้วนะ
ทำไมทำกันนี้วะไอ้เหี้ย
โหวตแม่ให้หมดไอ้แม่
ดูดิดูดิดูดิ
ไอ้พริกโหวตไอ้พริกหันกลับมาโหวตดิ
เอาไอ้พริกโหวตมึงตายนะมะเขือ
โหวตแม่ให้หมด
อย่า
โหวตแม่ให้หมด
มะเขือพริกมันโหวตแน่ไอ้พริกมันโหวตแน่โอ
เออ
ยิงติดเสาด้วยไอ้สัตว์
ไป
้
ไปเดี๋ยวมึงกับกูทีเนี้ย
เจดโด
ถ้ามึงเป็นผีกูก็ยอมตายนะกูอะคนดี
ทำดีแล้วเป็นไง
เป็นคนเหี้ยอีกแล้วกู
เสมอ
ไอ้สัตว์
กูนี่แหละไอ้สัตว์ของจริง
กูเป็นคนดีเสมอ
อะไรกันเนี่ย
จำชื่อกูไว้ จำชื่อผมไว้
กูบอกให้นะ ว่าวันนี้กูตายก่อนตลอดเลยแต่คอนเทนต์มันโคตรฮาเลยสัตว์
พูดไปแค่นี้ ยิงแม่งหมดตอนนี้ไม่สนใจอะไรละ
ตอนแรกอะกูตามติดแต่เจดโดนะถ้าเกิดหนังเรื่องนี้เจดโดจะเป็นพระเอกนะไอ้มะเขือเนี่ยแม่งแซงทางโค้ง ไอ้เหี้ยเจดโดจะได้เกิดมะเขือแม่งคุมกำเนิดเจดโดทุกตายเหลือจะเชื่อเลยว่ะไอ้เหี้ย
ปวดหัว
เอาล่ะโดเกมมันอย่างนี้แหละเพื่อนนี่แหละ
มะเขือมึงมึงทำมึงควรทำช่องนะกูว่าจริงๆนะ ควรควรทำช่องนะคอนเทนต์ดีขนาดนี้นะพี่กด sub คนแรกเลย
นี่แหละสังคมคนนี่แหละสังคมเราเว้ยเพื่อนอย่าไปเครียดมันมาก
เออ
เนี่ยสังคมเราเพื่อนเดี๋ยวไปเครียดมันเยอะ
ไอ้เหี้ยเข้าเส้นกูเลยไอ้สัสโดนเส้นโดนเส้นโดนเส้น